ตะมะขังปะกาเสนโตพยัคโคพยัคฆา สัทธาอาหะอิกะวิติ
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับหลวงพ่อวีระจันทูปโม หรือว่าพระครูสุคนกิจจานุยุตนะท่าน เจ้าคณะตำบลบางพลีน้อย แล้วก็เป็นเจ้าวาดนะวัดหอมศีลนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาดูวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะเห็นว่า กุฏิเรือนรับรองนี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะแต่ขาดคนปูพื้นนะ
ปูพื้นทาสี
ใครที่มีฝีมือนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะฮะก็เข้ามา ลองสอบถามหลวงพ่อได้ว่างาน
ติดต่อ
เยอะมากน้อยเพียงไรฮะลองเข้ามาช่วยนะฮะ ทำกุฏิเรือนรับรองกันนะฮะพระอาจารย์ครับมีวัตถุมงคลอะไรครับ
วัตถุมงคลตอนนี้ก็ทำเหรียญท้าวเวสสุวรรณ ปลุกเสกวันที่ 15 พฤษภาคม
15 พฤษภาคม
ที่แล้วนะ
ครับ
ก็ทำด้วยกัน7เนื้อ มีเนื้อเงิน เนื้อดีบุก แล้วก็เนื้อ
นวะป่ะ
เนาไอ อันปาก้า นี่เนื้อสตะ และนี้ทองเหลืองซาติน นี่ทองแดง นี่ทองเหลือง
ครับ
และนี่เนื้อตะกั่วแจกกรรมการ อันนี้ไม่ได้ลงในโบชัว
ก็
ก็ไอเนื้อเงินนี้ ก็บูชา
1,500 บาท
1,500 บาท แล้วก็ เนื้อดีบุกนี่บูชา500 บาท
จะสร้าง99 องค์เลย
แล้วก็เนื้อ อัมบาก้า ก็
500 บาท
400
499ก็500นะ
500 บาท แล้วก็นี่เนื้อสัตตะ
ครับ
กับเนื้อซาตินนี่บูชาองค์ละ300
นะฮะ
399 ป่ะ
เนี่ยเดี๋ยวขึ้นราคาให้ได้ชมกันอีกทีนะ
เนี่ย ราคาชมที
เนี่ยฮะ
และส่วนนี้ก็ ทองแดงกับทองเหลืองบูชา199 บาท
ในการปลุกเสกเป็นยังไงครับอาจารย์
พิธีปลุกเสกแล้วก็นิมนต์เกจิ มานั่งปลุกเสกเกจิวัด คงคาราม บางปะกง
อ๋อ
หนึ่งรูป
ครับ
และวัดราชโกษาหนึ่งรูปวัดนิยมยตาหนึ่งรูปและหลวงพ่อ อีกหนึ่งรูปนั่งปรกสี่ทิศ ทำพิธีพุทธาเทวาพุทธาภิเษกในอุโบสถที่วัด
ครับ
ช่วงบ่าย 3 โมง เราก็จะ ทำพิธีขอเลิก จากเทพเทวา
อืม
ให้ลงมาสถิตมาทำกันวันนั้นก็มีพระอาทิตย์ทรงกฎ
ครับ อืม
ในการบอกเชิญ
อ่า
คือเราทำไม่ได้มากจำนวนเหรียญ
ปลุกเสกในโบสถ์
ในโบสถ์
อ่า
เนื้อเงินเนื้อดีบุกก็อย่างละ 99สตาอัมปาก้าสตาก็199นอกจากนั้นก็
นะฮะ ครับ
ซาตินก็
อืม
299มีเยอะอยู่499คือเนื้อทองแดงกับเนื้อทองเหลือง
ครับ
ที่ทำจำนวนมาหมดแล้วก็หมด
อืม
รายได้ก็ เอามาต่อยอดกุฏิที่กำลังค้างกำลังสร้างอยู่
อืม อ่า
นะก็ยังเรื่อง ทาสีกับตกแต่งปูนนิดหน่อย
อืม
ทาสีแล้วก็เหลือลูกกงกับปูพื้น
อ่าฮะ
ปูพื้นนี้ก็กำลังดำเนินการติดต่อช่าง
อืม
แล้วว่าจะไปดูกระเบื้อง
อ่า
แล้วกุฏิเป็นใช้ชื่อกุฏิบูรพาจารย์
อืม
เป็นเรือนรับรองสงฆ์
อ่า
เราจะเน้นสีขาว
อืม
ทาสีขาวกระเบื้องก็จะไปหาโทนสีขาว
ครับ
แล้วก็ใช้กระเบื้องใหญ่ปู
อืม
เวลาพวกสงฆ์อาคันตุกะมาจากไหนแล้วก็ ต้อนรับหรือมีพิธีบุญ งานเล็กๆเราก็จะใช้ได้เป็นอเนกประสงค์
อืม ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ที่ว่ากุฏิบูรพาจารย์น่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็จะเอา พระเกจิรูปพระเกจิมาติดในศาลานั้น
อืมนะฮะ
พระอาจารย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
อ่าครับ
ใครจะ
ก็ ใครจะร่วมบุญก็เรียนเชิญนะกับเหรียญ
มาร่วมบุญหลวงพ่อได้
นะฮะ
นะ
ก็ตามเบอร์โทรนะฮะเบอร์โทรครับหลวงพ่อ
ตามเบอร์โทร 0830821222 แล้วก็มีอีกก็ที่วันนั้นที่ปลุกเสกก็
ครับ
จะมีเสืออีกนิดหน่อย
ครับ อ๋อ
เสืออีกนิดหน่อยอย่างละไม่กี่สิบตัว
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้ให้จำหน่ายอะไรอันนี้มีกี่ตัวไม่รู้อันนี้จะเป็น
อืม
เนื้อพยุงแบบว่าเป็นไม้สองสีเขานะ ก็จะคัดไว้มีประมาณ20กว่าตัว มันจะมีหมายเลขกำกับอยู่ทุกตัวเนี่ยเสือด่างเสือด่าง
อืม
ด้านหน้าสีด้านหลังสีเนี่ย
ครับ
จะมีหลายตัวเนี่ยเหมือนกับอย่างเนี้ยเนี่ยมันก็สีบางคนก็จะชอบ
อ๋อ อืม ตัวละเท่าไหร่ครับอาจารย์
ไม้สองสี อันนี้ตัว399
ทูโทน 399นะฮะ
399 400 399มันเป็นไม้
อืม นะฮะ
มันเป็นไม้ แก่นกับกำพี้ปนกันนะแบบนั้น
อันนี้ไม้อะไรนะฮะ
ไม้พยุงไม้พยุง
ไม้พยุง
ไม้พยุง
อืม
นี่มีเท่านี้
มีเท่านี้
ในกี่ตัวประมาณ30ตัวได้ไหมประมาณ30ตัว
ครับ
ประมาณ30ตัว แล้วก็ไอ้นี่ไม่เคยสร้างนะนี่เป็นไม้ พญาเสือโคร่ง
ไม้พญาเสือโคร่ง
เคยเห็นไหมต้นพญาเสือโคร่ง
เคยเห็นเหมือนกันดอกมันสวยฮะ
ดอกมันจะขาวเต็มต้นเนี่ย
ไม้พญาเสือโคร่ง
พอดีคนจันทบุรี
อืม
เขาแกะเอา สิงห์ไม้ปลุกเสก ก็ถามอะไรบอกไม้พญาเสือโคร่ง
อ่า อืม
ก็เลยบอกว่า เอามาให้หลวงพ่อบ้างพ่อจะแกะเสือ
อ่าฮะ
เขาก็เอามาให้สองท่อนสองท่อนเล็กๆไม่โตหรอก
เหรอฮะ
แกะได้เท่านี้กี่ตัวประมาณ50ตัว
อืม
เนี่ย จะมีรันหมายเลขอยู่1 ถึง 50ตัว
อ่าฮะ ครับ
ตัวแล้วหน้าที่
อืม
ไอ้ที่เราล้าวแตกๆเราก็ไม่เอา
ไม้พญาเสือโคร่ง
ชื่อเห็นชื่อมันเป็นชื่อพญาเสือ
อืมนะฮะพญาเสือโคร่ง
ไม้พญาเสือโคร่ง
ปลุกเสกพร้อมกันเหรอฮะ
ใช่
อืม
ให้บูชาตัว399
อื
เท่ากับไอ้ไม้ไอ้ที่ไม้สองสีนี่
ม นะฮะ
แล้วก็มีอีกก็ไอ้ ไม้ตะเคียนไหนตะเคียนเสาโบสถ์
อืมยาว อ่า
นี่ตะเคียนเสาโบสถ์ก็ได้อะไรกี่ตัว39ตัว
ครับ
คือมันเป็นไม้เก่ามันจะแตกซะเยอะ เสามันตากแดดตากฝนตากอะไรอ่ะ
อืม
ก็ไปเอาที่ล้าวๆแตกๆออกเอาแต่ส่วนดีๆมาแกะ
ไม้ตะเคียนเสาโบสถ์
ตะเคียนเสาโบสถ์
อืม
นี่ก็ตัว399
ครับ
แต่ก็ตัว 400ได้กี่ตัวนี่30-40ตัว
อ่า อ่าฮะ ครับ อืม
เนี่ยมี3อย่างแล้วก็มี ทีนี้ก็มีผลไม้ ไม้พยุงแล้วก็ไอ้ไม้อะไรไอ้มะขามอ่ะ
อ่าฮะ
ที่หลานมันเก็บไว้อ่ะก็ขอมาแกะได้39ตัว40ตัว
45ตัว
ไม่ถึงแล้วเหลือตรงนี้
อ๋อ 39 เออ
9 ตัว ไปลงไปผิด ไปเขียนผิด39ตัวเนี่ยแก่นมะขาม
อืม
ไอ้ที่ หลานเนี่ยมาครับไปตะไม้เก็บไว้ก็บอกจะไปเก็บไว้ทำไมเอามาข้างหน้าแกะเถอะ
อืม
แกะเป็นเสือไม้มะขาม
อ่า
อันนี้ตัว500
ครับอืม
นี่พยุงเสาโบสถ์ ชุดวันที่15พฤษภาคม เนี่ยหลายตัวหน่อย กี่ตัวเขาเขียนกี่ตัว
พยุงเสาโบสถ์51ตัวนะฮะ
51ตัว อันนี้แก่นไม้พยุง
อืม
นี่ตัว500
นะ
นี่ตรงนี้แก่นไม้
ปลุกเสกพร้อมกัน
ปลุกเสกพร้อมกันเมื่อ 15พฤษภาคม
ครับ อืม
ปลุกเสกพร้อมกับเหรียญท้าวเวสสุวรรณ
ครับ อ๋อ
มีเท่านี้ของที่ปลุกเสกวันนั้น
อืม
อย่างอื่นก็อย่างละ3 ชิ้น 4 ชิ้น <laughs> หมด เปลี่ยนหมด
ครับก็สนใจร่วมบุญกับหลวงพ่อวีระก็ตามเบอร์โทรที่
ตามเบอร์โทร
ขึ้นไว้แล้วกันนะครับ
ใครอยู่ใกล้ๆก็มาชมมาดูได้
อ่าฮะ
ใครอยู่ไกลๆก็ส่งทางไปรษณีย์
ครับ
ขอค่าจัดส่ง100 บาท
อืม
ต่อหนึ่งครั้ง
ฮะ
ต่อหนึ่งครั้ง
ครับ
นะ
นะครับนะอันนี้ก็พามาดูวัตถุมงคลหลวงพ่อก่อนแล้วกันนะฮะ
รายได้เพื่อนำไปต่อยอดกุฏิที่กำลัง ทำค้างอยู่ ก็ทาสีก็ยังไม่เสร็จแล้วก็
อืม
ทาสีเสร็จแล้วก็จะมีการปูพื้นกระเบื้องตั้งลูกกรงข้างหน้า
ครับอืม
ก็น่าจะใช้เงินอีก ไม่มากนักหรอก
อ่าฮะ
แต่เดี๋ยวนี้ทั้งช่างทั้งค่าวัตถุ
นะฮะ
มันขึ้นราคาหมด
อืมนะครับ นะฮะก็
หากมีช่างที่ไหนสนใจอยากจะมาช่วยมาดูแลก็ เข้ามาได้
ครับ
มาติดต่อหลวงพ่อได้
อืมนะฮะ
ที่เบอร์ 0830821222
ครับ
หลวงพ่อวีระวัดหอมศีล นะ
นะครับก็ตามที่หลวงพ่อว่าไว้เลยนะครับ
ขออนุโมทนาบุญ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในสากลโลก จงมารวมเป็นพระปัจจัย โดยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงมาดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้รับได้ชม ทาง YouTube นี้ จงมีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัย ทำกิจการอันใดขอให้สำเร็จสมความปรารถนาจงทุกประการเทอญขอเจริญพร
สาธุ